โอ้ ได้อีกแล้ว จอด เอ๊ะ เดี๋ยวมาใส่อีกตัวนี้ ป๊าด จอด ปื๊ด จนมันบ่ติง มันเฒ่าหลายอ่ะ มันบ่ติงเลยไหม มันบ่ติงเลย ตัวใหญ่หลาย เอาจับโซ่นู้จัด จับโซ่ จับหางมันย้อนลง จับหาง เออ หัวย้อนลง โอ้โห ของกินเพียบ ไป ไป ได้มาใส่มันตัวนี้ อยู่ในกลางหนองเลยป่ะ ฮะ
โล
8 โลหมดแล้ว เบิ่งมันคือบ่แห้งเอา ตัวใหญ่เอา ฮะ มันเฒ่าอ่ะ นี่จังได มันติดเบ็ดเฮาดึงอยู่ว่าซั่นเนี่ย ดึง เออ ลงไป เออ ดักกระเยอะกับมันอยู่หั่น ฮะ อย่ามือไปซุกเข้าปากเขานั่น กัดดิ เอา โค้งสุดท้ายแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณ 15 เมตรสุดท้ายครับ 10 เมตรครับ 10 เมตรสุดท้าย งานรื้อสระเก่าครับ เฮ็ดแบบนี้จักซ้อนๆ กันครับผมจัก โอ้โห ตกใส่หัวน่ะ วินตึบปูนี่นั่นน่ะ จอด <laughs> สี่ห้างานซ้อนๆ นี่ครับ รถนี่เลอะ เละตุ้มเป๊ะครับ ฮะ นี่อยู่หน้าบักจอดเลยแม่จอด มันปีนขึ้นหาบักจอดแล้วเห็นบ่น่ะ ฮะ งูติ <laughs> มันไปนอนนำบักจอดแล้วมื้อแลง <laughs> ดินแถวนี้เป็นดินทรายแข็งๆ ครับ
ขาว
ดินแช่น้ำเนาะ นี่เหรอ มารื้อสระคักเด้เนี่ย รื้อสระเก่าเนาะ ปั้นใหม่เนาะ ตะมื้อมาเบิ่ง เอาไม้เสียบเบิ่ง เสียบเบิ่งว่ามันลงไปแล้วมันอยู่จึก ก็เลยเอา ถ้าเสียบลงไปแล้ว เละลงไปหั่น ไม่น่าลุ้น ใกล้จบแล้วครับ ใกล้จบแล้ว กลับไปที่วังสะพุง 2 วันครับเมื่อกี้นี่ สารวัตรก็จบไปสองลูก สามลูก นี่ลูกที่สามครับ นี่ลูกที่สาม สองมื้อได้สามลูก บางลูกก็ลูกละหมื่น บางลูกก็ลูกละ 20,000 ครับ 20,000 กว่า โอเคครับผม เก็บงานครับสารวัตร เก็บงานแล้วครับเรียบร้อยลงไป นะครับ รื้อสระครับผม จบลงไป ได้กินทั้งหมากพร้าวได้กินทั้งยอดพร้าวครับพี่น้อง จานไว้เนี่ย ต้องปลาไหล ปลาไหลก็ได้เยอะ เสียเวลาเติมน้ำมันครับเมื่อกี้เนี่ย ใช้เวลาเติมน้ำมันไปกว่าจะไปเอาน้ำมันมา น้ำมันหมดครับน้ำมันไม่พอ เหลือเก็บงานครับเมื่อกี้ ก็เลยเอาที่เทรลเลอร์มาใส่ก่อนครับเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่าวันนี้จะได้ เก็บงานให้เสร็จนะครับแล้วก็เอารถไปขึ้นแล้วก็ย้ายไป ที่ใหม่นะครับ ก็จะไป ย้ายอาเล็กครับไปที่วังสะพุงครับ ขนพี่หลงไปครับ เทรลเลอร์ ทำไมไปเองไม่ได้เหรอ อาเล็กยังไม่มีใบขับขี่ครับ แล้วก็ขับทางไกลอันตรายด้วย ก็เลยเอาขึ้นเทรลเลอร์ไปส่งครับ เพราะว่าหน้างานโน้นนะครับผม มัน รถเสี่ยทอนครับวิ่งไม่ได้ครับรถเสี่ยทอนเป็นเฟืองรอบเร็วครับ ไปบ่ได้ครับพี่น้อง ก็เลยต้องเอาพี่หลงไปนะครับ เฟือง11นะครับของเสี่ยทอน11 11 11เท่าไหร่อ่ะ11 11 38รอบจัดครับรอบเร็ว มาเจองานหนืดเข้าไปครับไปบ่ได้ครับ พระอาทิตย์กำลังอัสดง <laughs> นั่งกินยังงอบๆเลย กินยอดดอกพร้าว นี่ครับเบิ่งแนวกินเพิ่น ยอดดอกพร้าวครับ
แอบอยาก
หมุนแอบแฮบครับสร้างเฮ็ดไห้ว่าหั่น สร้างสารวัตร ไป โกโกโก ตักเลนขึ้นมา ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ หาที่ยืนให้กับตัวเองครับ เพราะฉะนั้นงานรื้อสระนะครับมันก็เลยแพงกว่าครับ การทำงานจะแพงกว่า ขุดสระธรรมดาครับ ที่อื่นผมไม่รู้นะครับแต่ว่าของผมนี่คือถ้าเป็นรื้อสระเก่านะครับ รื้อสระเก่าเนี่ยผมจะคิดแพงกว่าครับ เอาละท่านเอ้ย ได้ส่ำนี้ละ เกลี่ยเพื่อให้มันดูดีครับ ตากแดดเอาไว้ครับผม ถูกแดดมามันก็แห้ง แห้งแล้ว ลูกค้าก็สามารถผูกของได้ครับ โอเค ลูกพี่ เจ๊อยากได้อันยอดพร้าวครับ สารวัตรเลยสิเฮ็ดให้ครับ เมื่อกี้นี่เฮ็ดผิดสูตรครับ เอาละ ลีออกก่อนครับ ละ นี่นะมันเนี่ย <laughs> ได้วะ โมมันหนักตัว <laughs> ได้แล้วครับ เสร็จงานเรียบร้อยครับ ได้ยอดพร้าวไปยอดหนึ่ง ได้ปลาไหลไปหลายตัวครับ จะไปฝากทีมโน้นด้วย ทีมโน้นไม่มีอะไรกินเลย จกหม่องไหนมีแต่น้ำแตกครับ ทีมนั้น <laughs> อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ